ไปจับปลาหมึกกันค่ะทุกคน เห็นกระแสใน TikTok แรงมาก เห็นคนจับปลาหมึกได้นะคะ ที่หาดบางแสนนะคะแม่น้อยก็เลยพาลูกไป
ลิงนี่ไม่น่ารัก
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะปิดร้านสองทุ่มก็รีบมาเลยทุกคน
จะเล่นทรายก่อนไหม
มาถึงก็ถามเด็กๆอยากเล่นทรายไหมไม่เล่นนะคะ
ใกล้ใกล้ๆน้ำ
น้องๆอยากจับปลาหมึก
จะมีไหมไปดูดิ
คนเยอะมากทุกคนเหมือนมานั่งปิกนิกกันอ่ะ เออบรรยากาศดีมาก มากลางคืนแบบบรรยากาศดีไม่ร้อน เดี๋ยวดูคลิปไปพร้อมๆกันเนาะ ไปดูว่าแม่น้อยจะได้ปลาหมึกกี่ตัวเนาะ
<laughs> จะเล่นไหม จะเล่นทรายไหม
เปิดไฟได้ไหมอ่ะ
<laughs> มีอยู่ค่ะ
แล้วขอไปเล่นแถวนิดนึงแถวนี้ได้ไหมอ่ะ
หนูจะเล่นทรายแถวนี้เหรอได้เล่นสิ
วาอีกถ้าปังไฟไฟมา จับปลาหมึกเหมือนแม่ ไฟช่วยมา
น้ำมันขุ่นจังเลยอ่ะ น้ำไม่ใสเลย อะไรปู ปูเสฉวน
เฉย
อุ้ยเขาไปหานู่นน่ะ เออมาม่าลืมถอดรองเท้า เมื่อกี้เห็นมืดมืดอยู่ เออ อันใหญ่ไปเด็กถือไม่สบาย มันต้องไปลึกๆนู่นหรือเปล่าวะที่เขาหาอู้แต่มันไปลึกๆมันก็ไม่สูงนะ เดี๋ยวมาม่าลองไปลึกๆนะ
好，停，嗯，慢慢走，慢慢走，可以走过来，可以。
เห็นไฟไม่รู้
哎，对，他们ที่นี่ไม่มีไฟอ่ะ
เออ
แต่สว่างสว่างที่ไหนอ่ะ
ก็แค่ที่นี่แหละมั้งสว่างแบบถึงแค่ตรงนี้ วันนั้นน้ำมันสูงเปล่า
เออมาม่าเดินเร็วมาก
ไม่ต้องมาอยู่ตรงนั้นแหละมาม่าจะไปนู่น เดี๋ยวขอปิดโทรศัพท์หาก่อน เออไฟบิงบิงสว่างดู ลองสั่งไกลๆลูกเผื่อเห็น ปิงให้แม่ลองส่องดูได้ไหม
อ่ะ อู้จะดู
โอ้ยได้ปูหนึ่งตัว
เย้ชนะแล้ว
ชนะ ปังปังชนะ ปังปังเป็นคนหยิบ
อุ้ย
มันขุ่นแล้วเนี่ยน้ำตรงนี้มันขุ่น น้ำมันขุ่นแล้วลูกมองไม่เห็นเนี่ย
ป้าป้า
กุ้งตัวเล็กตื่นเต้น
好了好了好了，盖起来盖起来盖起来。好，这样 OK。
อืมขี้หมา กลับบ้านนอนหลับแล้วเนี่ย
ตื่นเต้น
帮忙拿大的，帮忙拿一个。
พอแล้วไหม โอเค